สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสมาชิกแมวในบ้าน เริ่มจากคนนี้ คนนี้ชื่อโกโก้ค่ะ เป็นลูกสาวคนโตของบ้านพันธุ์ Oriental แมวคู่แรกที่โอปป้าเลี้ยง ตัวพี่ไม่สบายก็เลยกลับดาวไปตั้งแต่เด็ก เหลือตัวน้องคนเดียวก็เลยกลัวว่าจะเหงา แล้วก็ไปเจอเจ้าของเก่าโกโก้ประกาศหาบ้านพอดีก็เลยรับมาเลี้ยงค่ะ จากนั้นก็เลยกลายเป็นสองพี่น้องโกโก้มันดู โกโก้เป็นแมวนักพูดค่ะ พูดเก่งมาก โดยเฉพาะตอนเช้าจะมาร้องให้พาออกไปเล่นหน้าบ้านทุกวัน อัปป้าตื่นละ เดี๋ยวพาโกโก้ออกไปหน้าบ้าน ตอนนั้นข้างบ้านกำลังก่อสร้างค่ะ ออกมาอีกทีตึกข้างบ้านหายไปละ
아, 예.
วันนั้นข้างนอกมีอะไรเยอะแยะงงไปหมดเลย
음. 아니, 아니, 늙어서 그래요. 할머니, 할머니. 지금 여덟 살, 아홉 살 됐어요. 괜찮아요? 뭐.
น่ากลัวจริงๆ วันนี้เข้าบ้านก่อน แต่ปกติแล้วโกโก้จะออกไปทำแบบนี้ค่ะ ก็คือออกไปนอนถูกับพื้นหน้าบ้าน ถูไปชมวิวไป ลองออกไปทำแบบนี้เกือบทุกวัน พอใจละเข้าบ้านได้ กิจกรรมต่อไปทำการเป็นเลขาให้อัปป้า เวลาอัปป้าทำงานโกโก้จะชอบมาเฝ้าระยะประชิดแบบนี้ เฝ้าไปก็โดนแกล้งไป โดนแล้วโดนอีก แต่โกโก้ก็ชอบนะ กิจกรรมต่อไปเล่นของเล่น ตั้งใจเล่นมาก ถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวค่ะ โกโก้เวลาวิ่งตลกมาก วิ่งควบเป็นม้าเลย แมวบ้านอื่นวิ่งกันแบบนี้ไหมคะ ทีนี้มาเล่นกับน้องปลาบ้าง วิ่งควบเป็นม้าจริงๆนะ เหนื่อยละ พักแวะดื่มน้ำหน่อย ชื่นใจ ได้เวลานอนกลางวันพอดี หนึ่งวันของโกโก้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้หมดแรงขอตัวไปชาร์จพลังก่อนค่ะ